ทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนพี่น้องสุหม่องสุบ่อน บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะ ต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพงพี่น้องนะ เปิดภาพมาก็เจอกับน้องแรปเตอร์มานั่งหลิ้นพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนบรรยากาศนะพี่น้องเนาะ จากอยู่ในห้องมานั่งหลิ้นเบิ่งนกเบิ่งหยัง โอ้ นกจิบจิบจิบ จิบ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  ผู้ลูก เด้ย ผู้ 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 ตกนะลูก ตกนะ อ่ะ แรปเตอร์มาเบิ่งนกนะลูกเนาะ ใส่จิบจิบด้วยลูก จิบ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  ใส่พ่อเด้อ พ่อไปใส่แหละลูก เจ้อเจ้อ เฮ็ดจังอะ ป้อนข้าวจังไหน กินข้าวต้ม ใส่อีพ่อคือบ่เห็น พ่อไปใส่แล้วลูก อีพ่อยาวเด้ อีพ่อยาวไปใส่แล้ว ให้ลูกนกเด้ จิบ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  จิบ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  จิบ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  บ่เลยว่า จิบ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  ปีนแล้วบัดนี้ สิปีนแล้วบัดนี้ อย่าดื้อ อย่าดื้อ ตก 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 อ่ะ แอะ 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 ลูก แอะ อย่ายับมานะ ยับมาพี่ ยับมาพี่ ตาเอ ตาเอ บ่เลย เฮ้ย คนขี้ดื้อนี่นะ นี่เนาะ อยู่บ่นิ่งนี่ เอาแล้วบ่ ส่งขาดเลย ส่งขาดบ่จังฮะ นะ พ่อเพิ่นมาสบายดี มืดๆ เนาะ
สบายดีพี่น้อง
อ่ะ สิไปเอาข้าวมาป้อนกัน ไป ไปกระเพาะไป
บึดปะ บึด บึดปะ บึดปะ บ่มีเสียนบ่
มีแล้วดิ เสียนอันน้อยเล็กมันนะ
เกือบจะไม่ได้ใส่ ดีใจ ดีใจ
ดีใจสิได้ไปบ่ลูก เต้ย
จักอยากไปใช้แต่ละมือนะ
คนเงินแล้วผู้
บ่มี
คนกระเป๋าแล้วผู้จกกระเป๋าแล้วผู้ แล้วนี่ฮู้จักจกกระเป๋าได้เลยนะ เสียนเด้อ
มันจะปูตัว
มันเป็นเหล็กนะมันไปเอาของมาปอนลูกกัน มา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 นะ อ่ะยังบ่เศร้าอายอ่ะมามาลูก มามา อย่าเอามือมา มือออกเอามือออก อย่าจับ เอาเฮ้ยเอามือออก
นั่งโต๊ะวะนั่งโต๊ะวะ
เขาเปียกเขาเขาบ่เมียเขาเฮ้ย เพิ่นสินั่งบ่เพิ่น ใช่ปะ
มาบังกระตุ้นปะ นี่พอจะเป็นเปิดเต็นปะ เปิดกุ้ง
อ่ะมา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  เดี๋ยวกินข้าวเลย <laughs> ลูกก็อยากกินข้าว อายะมาพี่ที่คน ดังมาพี่มามา ก็ไปอย่างไปนี่ไหม อ้าวมัวแต่ว่าโทรศัพท์นะ มามามา อาย
เหียไว้ล่ะ ตอนเข่ากะ
คนบ่ทันนะ อ่ะอ่ะกว้าง อืม อ่ะ
จะเข้าบ่
คนบ่ทันแล้วมาเบิ่งเรื่องนะตุนน้ำมันไว้แล้ว
เอา
กินเก่งเก่ง
อ่า อย่าเล่นอย่าเล่น
อ่ะลูกอ่ะมามา อ่ะลูก อ่ะกว้าง
อ่า หนึ่ง สอง
อ่ะกว้าง เด้อ
มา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 
อ่ะเป่าทิ้ง
โอ้ย ถูกก็ใช่ว่าเฮ็ดลายเนาะ
มันเป่าเฮ้ย เดี๋ยวมันเป่า ยืนแล้วปะเนี่ย เห็นนะ มันนั่งปิ้นมาทางนี้นะ มันอะไร มันย่างไปย่างมาเนี่ย มัวแฮงเลย อ่ะลูก อ่ะ โอ้ย งามแฮงแท้ อ้า มัวแฮงโทรศัพท์กันนะ เขาเปียกข้าวก็มีแต่น้ำ น้ำ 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 โอ้ บ่ได้ บ่ไหว มัว กลับมาบ้านเลยเพิ่งเนาะ หลังจากไปกินข้าวกินน้ำแล้ว ก็กลับมาบ้าน เข้าห้อง เตรียมเก็บเครื่องให้บ่าวยาวเพิ่นสิไปเซโปนนะเพียงเนาะ น้องแรปเตอร์เพิ่นเก็บเครื่องใส่กระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เตรียมเดินทางมื้ออื่น เฮ็ดหยังฮะลูก หือ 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 เฮ็ดหยังนะ หือ เก็บเครื่องให้พ่อยาวบ่ลูก หือ เปิด ซอยบ่ลูกบ่ ซอยแม่บ่ หือ ซอยแม่บ่ หือ ซอยแม่บ่ เก็บเครื่องใส่พ่อบ่ เฮ็ดหยังอ่ะ ซัง แอะแอะ แอะแอะ แอะไว้ แอะแอะเด้อ หือ หือ เก็บกระเป๋าให้เพิ่นนะเพียงเนาะ เพิ่นสิไปเซโปนพี่น้องเอ้ย เดินทางไปเวียกเนาะ มาให้ดูมาไป สะเครื่องอีกแล้วบัดนี้ เฮ็ดหยังน่ะนะ อย่าเด้อ อ่ะ พี่น้อง สาวแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้ว มันก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง คือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง FC ด้วยเนาะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสาวแพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้อง ถ้าว่าเฮ็ดผิดพลาดประการใดว่ายังบ่ถูกบ่ต้อง เฮ็ดหยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้ สาวแพงก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง สุดท้ายท้ายคลิปนี้ คลิปนี้คำอวยพรอวยชัยให้พ่อพี่น้อง FC จงมีสุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สำหรับคลิปนี้ขอกราบสบายดี